น้ำหอม สิบ แบรนด์ niche ที่นิยมที่สุดในไทย แต่ละแบรนด์กลิ่นไหนคือ the best ที่สุด เริ่มที่ Jo Malone London กลิ่นที่ผมชอบที่สุด English Oak and Hazelnut กลิ่นมันจะเหมือนกับสวนไม้ในหน้าฤดูใบไม้ร่วงอะป่าเมเปิลล้อมรอบ แล้วเดินเข้าไปในบ้านไม้ luxury หน่อย ติดทนที่สุดกลิ่นหนึ่งของ Jo Malone ถ้าผู้หญิงใช้ก็จะให้ลุคของความเป็นผู้หญิงมั่นหน่อย ผู้ชายใช้ก็จะดูเป็นคุณชายที่มีบ้านอยู่ในอังกฤษคนยังใช้ไม่ได้เยอะมากฉีดไปคนจะ notice ว่าเฮ้ยคุณฉีดน้ำหอมอะไรเพราะว่ากลิ่นมันไม่เหมือนคนอื่น แบรนด์ต่อไปครับ สร้างน้ำหอมให้นโปเลียน queen king มากมาย Creed ครับ กลิ่นที่ผมชอบที่สุด Millesime Imperial ครับ ฉีดแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในพระราชวังเก่าๆในยุโรปบวกกับกลิ่นแนวสดชื่นแตงโมจิ้มเกลือ คือทั้งหรูทั้ง fresh ใช้ในไทยได้บ่อยมากๆ ฉีดได้ทุกโอกาสครับ ต่อมาครับ สายแบบมินิมอลจะชอบ Byredo ครับ Black Saffron ครับไว้แบบกำลังหื่นกระหายนะฮะ เราก็ไปลองกลิ่นเพื่อจะหากลิ่นที่แบบไป clubbing โดยเฉพาะ แล้วผมก็ไม่ได้กลิ่นนี้มานะครับ กลิ่นของมันเนี่ยจะเป็นกลิ่นหนังที่ออกแนวน้ำตาลเทาๆ แล้วมีกลิ่นเบอร์รี่มาบวกนิดนึง เป็นกลิ่นหนังที่realistic มากๆ ถ้าใครชอบกลิ่นหนังแต่รู้สึกว่า Tuscan Leather มันรุนแรงหนักไปอะไรเงี้ยกลิ่นเนี้ยติดทนอยู่แต่ความหนักความพุ่งความฉุนของกลิ่นจะน้อยกว่า Tuscan Leather unisex กว่า ต่อมาครับ แบรนด์ขี้เมาประจำ niche Kilian เจ้าของก็คือ Kilian Hennessy นะครับคือเป็นหลานของเหล้า Hennessy กลิ่นที่ผมชอบที่สุดมันคือแอปเปิลบรันดีครับขวดมันเหมือนแก้วบรันดีนะโยกโยกๆโอ้ยเกือบหลุดเมื่อกี้ โอ้บรั่นดีที่มีแอปเปิลโยนลงไป แล้วเทใส่แก้ว on rock คือใส่น้ำแข็งคุณภาพดี มีฝีมือในการปรุงติดทนระดับ สิบ ชั่วโมงได้สบายๆ ฉีดไปบาร์ใครอยากจะลอง Kilian เนี่ย ผมว่าคือ the best แบรนด์ต่อไปครับทำน้ำหอมเรียบหรูได้ดีที่สุด สร้างออร่าให้คนฉีด เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมรักมากที่สุด เอ็ม เอฟ เค ครับ และตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ Aqua Celestia ครับกลิ่นอากาศสะอาดสะอาดบวกกลิ่นทะเลทะเล แล้วก็มีกลิ่นดอกมิโมซาหอมเย็นๆ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ซักเสื้อสะอาดสะอาด sailing อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกลิ่นของวันอากาศดีๆสะอาดสะอาดเป็นกลิ่นสดชื่นที่ติดทนระดับบางวันอยู่เป็นสิบอ่ะคนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณมีคลาสใครอยากได้ลุคหรูค่อย luxury ตัวนี้เลยครับ